โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะผมนะโอ้โหก็เป็นเกมที่เราเด็กทารกทั้งหลายเนี่ยชอบให้ผมแบบว่าเล่นเกมนี้เหลือเกินนะผม แต่ว่าคุณรู้อะไรไหมคือมันมีไลฟ์เมื่อประมาณ น่าจะเดือนที่แล้วมั้งผมจำไม่ได้ละผมไลฟ์ไว้นานแล้ว ที่ผมบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ Free Fire ยุคนี้นะผมนะก็ประมาณนั้นแหละ ผมก็บอกไปแล้วนะผมนะ อยู่ในคลิปไลฟ์สดก็สามารถไปหาดูได้นะผมนะ <coughs> แต่สิ่งอย่างหนึ่งเลยที่ผมพูดเอาไว้ก็คือ เอ้ย มันคงไม่ได้ดีหรอกมั้งแบบก็คงจะแบบเดิมๆนะผมนะ เออมันก็คงจะมีอะไรแต่เดิมๆแต่คุณรู้อะไรไหม ใช่ มันก็เหมือนเดิม เอ้าแล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย คือจะบอกอย่างนี้เว้ย คือปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยติด Free Fire เว้ย ผมจะเล่นพวกแบบ One Punch Man ไม่ก็เกมอื่นๆใช่ไหม แต่มันก็จะวนแต่ One Punch Man ถูกไหม ผมจะไม่ค่อยได้เล่นพวกแบบArena Breakout หรือว่าจะเป็น ROV Free Fire ผมจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ว่าช่วงเดี๋ยวนี้นะผมนะผมติด Free Fire มากเลยนะผมนะคือเมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะผมนะประมาณเมื่อวานกับ2วันที่แล้วนั่นแหละนะผมนะเออคือมันอัปเดตใหม่ใช่ไหมอัปเดตใหม่ปุ๊บผมไปเล่นไอ้เฮียแม่งมันสนุกมากเลยเว้ยและวันนี้นะครับผมนะที่ผมจะมารีวิวเลย โดยเฉพาะเลยนะผมนะแม่งมันก็คือปืนเจ้านี่เว้ย VSS เว้ยคือตอนเนี้ย VS อะเขาปรับใหม่นะครับ ก็คือปืน VS ปัจจุบันตอนเนี้ยมันจะไม่สามารถติดพิษได้นะผมนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงมันติดพิษไม่ได้พี่มันเอาออกเหรอถูกต้องครับผมมันเอาออกเว้ยแต่คุณช่วยดูตรงนี้หน่อยครับคุณเห็นตรงที่มันเขียนว่าอัตราการยิงไหมครับคุณรู้ป่ะว่าอัตราการยิงตอนนี้ของ VS อ่ะมันค่อนข้างที่จะแรงแรงพ่อตายกันเลยทีเดียวนะผมนะมันแรงแบบแซงทางโค้งแบบโค้งไม่หยุดนะผมนะมันแรงมากๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวปืนตัวนี้นะผมนะแล้วก็ผมจะจัดเซตตัวละครที่ยิงแรงที่สุดเลยนะผมนะก็จะเป็นเซตของเด็กแรงใช่ไหมแต่สำหรับผมจะเป็นเซตแบบว่าโดยแบบว่ายิงแบบเร็วๆโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะผมก็จะจัดเซตตัวนี้นะผมนะแล้วก็ความจริงอ่ะถ้าคุณแบบไม่อยากใช้โมโคแล้วคุณอยากใช้แค่ตัวของ skill กดนะผมนะเราก็เปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนเป็นถ้าเราเน้นแบบเร็วๆไปเลยนะผมแบบรูดทีเดียวแบบพ่อตุยแม่ตายนะผมนะโอ้โหกูก็พูดแรงเกินนะผมนะ YouTube มึงอย่าเพิ่งแบนกูนะผมก็จะเอาตัวนี้ไปนะครับนี่คือตัวที่เร่งความเร็วนะผมจำนวน2ตัวที่เพิ่มอัตราการยิงของปืนที่แรงและเร็วที่สุดนะผมนี่คือเซตนี้เลยนะครับเซตนี้เหมาะสำหรับเล่น4คนไหมผมแนะนำว่าเล่นคนเดียวดีกว่าครับเซตนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะทดสอบในแรงให้เลยนะผมนะแล้วก็รีวิวกิจกรรมกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะผมนะ มีกิจกรรมล็อกอินสร้างห้องนะผมนะสร้างห้องพิเศษนะผมนะสร้าง clan นะผมนะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ นี่จะมีการอัปเดตตรงนี้เลยนะผมนี่เยอะแยะเลยนะ ก็จะอัปเดตพวกแบบตัวละครต่างๆพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่าในไลฟ์แล้วกันนะผมนะ แล้วก็กิจกรรมแจกฟรีต่างๆนะผมนะนี่อย่าลืมมารับด้วยนะผมนะนี่ มีแจกท่า14 วันด้วยนะผมท่าแรนะครับ แล้วก็มีระบบ แรงใหม่นะผมนะ แล้วก็มีเสื้อนะผมนะ แล้วก็มี อีเวนต์ต่างๆประมาณนี้ไปกันไวๆเลยนะครับเพราะว่ากูไม่ได้มารีวิวกิจกรรมตรงๆนะผมนะผมแค่ มาเล่นให้ดูเฉยๆนะผมนี่ประมาณนี้นะกิจกรรมก็แจกค่าชุประมาณนี้นะฮะ ไป เล่นคนเดียวเนี่ยแหละผมเฟี้ยวสุดแล้วไปเดี๋ยวผมจะไปหา VS มาเล่นนะผมนะ <coughs> อ้าว แม่งสุ่มนายแล้วดูทรงแล้วเนี่ย ปกติมันคนเดียวมันไม่ค่อยเยอะไง เดี๋ยวไป4 คนก็ได้ไหม ให้มันไวๆหน่อย มา ผมบอกนะครับว่า VS เนี่ยเป็นปืนที่แรงนะผมนะผมบอกเลยเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอา VS เนี่ยทั้งชาร์จทั้งระยะไกลผมจะเล่น VS ทั้งเกมเลยนะผมนะ ส่วนปืนอีกกระบอกหนึ่งจะเล่นเป็นสไนก็ได้นะครับเอาจริงนะตอนนี้ VS คือคลองมากครับผม คลองในการต่อสู้นะผมนะ มาเข้าเกมแล้วผมนะเดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วทุกคนนะ ตัดมาแล้วผมเพราะเมื่อกี้เสียงมันดังเกินไปเนาะมา เดี๋ยวดูซิอันนี้ไว้ตรงข้างบนโอเค ผมขอไปตรงไหนดีคือผมไม่ได้ไปเล่นด่านใหม่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปจุดที่มันมีเหรียญเยอะๆหน่อยละกันนะผมนะ เนี่ยเดี๋ยวผมลงไปเลยนะผมนะ ตรงนี้น่าจะไม่มีใครอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเซิร์ฟมาเลยนะผมนะ ผมไม่รู้ผมจะตายไหมนะผมก็ไม่ค่อยได้เก่งซะด้วยสิ ไม่เป็นไรถ้าผมตายก็ให้เพื่อนแบกนะครับผมนะ ไป มา มีเหรียญอยู่ประมาณ2ที่ครับมี ด้านหน้าผมซ้ายขวาเลยนะผมนะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะหาง่ายขึ้นเยอะแล้วผมนะ VS นะผมนะแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าประเด็นเนี่ย
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวผมหาก่อนมันมีนะมันมีแต่ว่ามันต้องหา ไหนวะอันนี้มีปะ แต่ถ้าผมได้ VS แล้วผมบวกเลยนะผมนะ โอเค VSS VSS มีหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะครับ
ไปที่คลังแสง
โอเค น่าจะตรงนี้น่าจะไม่มีนะครับ มันมีมัน drop เลยครับมัน drop แต่ว่ามันอาจจะหายากนิดนึงครับ แต่ที่ผมเล่นตอนนั้นผมเจอบ่อยนะ เจอบ่อยมาก เพื่อนตายว่ะ เราเป็นพลเมืองดีเราต้องช่วยเพื่อนก่อนป่ะใช่ไหม แต่ตอนนี้ขอเอาเหรียญก่อน VS มันไม่ drop แถวนี้หรอวะ มัน drop เป็นบางที่แน่เลยดูทรงนะ ไม่มีใครช่วยเพื่อนเลยเหรอ มาเดี๋ยวผมช่วยให้มา มาเดี๋ยวผมช่วยให้ เดี๋ยวผมไปเอาเหรียญก่อนนะทุกคนนะ ผมจะซื้อ VS ราคา 400 ครับ อยู่ในตู้นะผมนะ เอ้ยที่พวกมึงกะจะให้กูแบบได้เกิดกับเขาบ้างเลย เกินมาแล้ว เกินมาแล้ว <coughs> จ้องจะบวกอย่างเดียว โอ้โห แล้วใครซื้อคลังแสงวะนั่นน่ะ โอ้ มึงไม่คิดจะ โอ้ ตายแล้ว มึงไม่คิดจะช่วยเพื่อนหน่อยแล้วน้อง เดี๋ยวผมขอทิ้งก่อน เผื่อมีปืนดีๆนะผมนะ
ไปที่คลังแสง
เดี๋ยวผมขอเก็บของอะไรตรงนี้ก่อน โอเค ABD เอามา
ขอของหน่อย
เฮ้ย ไม่มีใครช่วยเพื่อนเลยเหรอ มึงเอาจริงปะเนี่ย โอ้โห กูไม่ได้รีวิวแล้วมั้งเนี่ย นี่มันไม่ใช่การรีวิวนะครับ นี่คือการช่วยเพื่อนอย่างเดียวนะผมนะ เพื่อนไม่ขยันตายเกิน โอ้ กูจะได้ search ชาติไหนเนี่ย เดี๋ยวผมรีบไปหาเหรียญดีกว่าปะ ก่อนที่ผมจะไม่ได้เล่นนะ ตรงนี้มีคนปะ ไม่มีนะ รีบหาเหรียญเลย เชี่ยตกใจหมดไอสัตว์เพื่อนนี่ว่ะ อยู่ใกล้กูเลย อ้าว แล้วก็ไอเทมในเกมนะผมนะ ผมว่ามันเก็บได้แค่ จำนวนหนึ่งเกมเนี่ยเก็บสูงสุดได้5รอบมั้ง ก็คือ5โทเค็นอะ ถ้าที่ผมดูอะนะ ไม่ก็10โทเค็นนะครับ สำหรับใครที่ ปั๊มโทเค็นก็ <coughs> มึงอย่าโลภมากนะไอสัตว์แบ่งให้เพื่อนบ้างนะครับ อย่าตายอย่างนะพวกมึงอ่ะ ขอร้อง จะเอามารีวิวเนี่ย ผมยังไม่เจอคนครับตอนนี้ คนหายไปไหนหมดวะ เจอแล้ว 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 ผมเจอแล้ว แม่งหนีไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว ปล่อยเลย ผมจะได้ซื้อ VS จะให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันแรงไหม มา โอเค เบอร์4เคลียร์ไปแล้ว เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเล่น VS เนี่ย ผมแนะนำให้ซื้ออีกอันหนึ่งด้วย ผมเตรียมไว้ 600 เหรียญนะผมนะ ก็คือ เรียกว่าอะไร แม็กลั่นใช่ไหม ไอ้ที่เพื่อนมึงตายอีกแล้วเลยอะ ชุบเองแล้วกันนะ เดี๋ยวกูจะไม่รีวิวแล้วน้อง มึงตายบ่อยเกิน นี่มึงโยนเกมแล้วเนี่ย
ฉันกำลังถูกล่า
เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้ย ใครล่าผมวะ อ๋อ ไม่ใช่เบอร์3นี่วะ นี่ แบบนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมหาคนก่อน คนแถวนี้มีป่าวะ ไม่เจอคนเลยไหมเฮ้ย <coughs> มา หาคนดีกว่า ตาล่าแม่งก็อยู่ไกลเกินใครมาล่าอะไรวะ โคตรไกลเลย เบอร์สี่แม่งหลุดวะนั่นน่ะ
ขอของหน่อย
ไม่มีอะไรเลยแถวนี้นะครับ พูดตรงๆนะเวลาเล่น VS ผมแนะนำให้เล่นคู่กับสไนครับ VS อ่ะอันนี้พูดตรงๆนะครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่า VS แม่งแทนปืนพวกแบบ อันนี้ได้นะผมนะ เจอคนเหรอ โอเค ตรงนี้ไม่มีของอะไรไป ตรงนี้ ยังไม่เจอคนเลยเนี่ย กูจะได้รีวิว VS ตอนไหนวะอ่ะ งั้นผมบอกครับถ้าเล่น VS ต้องมีแม็กลั่นนะผมนะ มันจะได้โคตรโหดนะผมนะ ตอนนี้ไม่มีคนเลยเว้ย ไปเจอแล้ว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  เห็นไหมครับ เร็วปะเร็วปะโคตรเร็วเลยใช่ไหม นั่นแหละครับ BS เวอร์ชันใหม่ โอ้โหเม็ดเดียวเลยว่ะโอ้ย ซองใหม่โคตรเกลียดเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่า VS เร็วเร็วมากๆเลยนะผมนะ เร็วขนาด พ่อแม่ตุยกันเลยทีเดียวนะผมนะแล้วมึงมาแคมป์ในตรงนี้นะฮะ โทษนะครับโอ้ยไม่ กดรายงานเฉยเลย เฮีย
พี่ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
โอ้โหแล้วแต่ละคนเล่นแคมป์โอ้โหเฮีย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
รั่วเลยแต่ละคน เฮ้ยชุบผมทีพี่
พี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
พี่เหรียญเยอะแยะเลยพี่ไม่ชุบมา กูด่าแม่งเลยสัตว์กูไม่ไหวแล้ว มึงจะแคมป์หาผัวหาแม่มึงตี อ่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งมันมีตัวอยู่ เรียบร้อยเนี่ยหมดแต่แคมป์ไง หมดแต่แคมป์ เนี่ยเบอร์3มึงไม่หนีวะ ไอ้เหี้ยมึงชุบดิ
พี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
มึงรีบหนีเลยสัตว์นะไอ้เหี้ย ไม่มันควรจะหนีมันต้องนานเลยมันไม่หนีเว้ย <laughs> แล้วเบอร์4แม่งหลุด เบอร์4แม่งหลุดนะครับ ก็ ถ้าเมืองหลุดแบบนี้ก็ต้องโดนรายงานสักหน่อยละกันนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะโอเค ไปออก ประมวลผลเลยมึง กลับสู่หน้าล็อบบี้ผมโอเคก็รีวิวก็ข้าวนิดนึงประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะเพราะผม ไม่อยากรีวิวแล้วขี้เกียจไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะไป
Don't blink. The show's about to begin.
ดันแรงต่อแล้วนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวันนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมเอาละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับไปแล้วไอ้เหี้ยไปดันแรงดีกว่าแม่งเบื่อไอ้พวก สตีนพวกนี้จริงเลยเหี้ยมาปุ๊บแม่งเจอคนโยนเกมเลยว่ะ